ตัวนี้ให้กินหญ้าขนนะครับ แต่อายุของหญ้าขนต้อง45วันขึ้นไปนะครับ ต้องให้แก่ๆนิดนึงนะครับอันนี้เป็นหญ้าสดนะครับ อันนี้กระต่ายตัวใหญ่แล้วนะครับ อายุเท่าไหร่ครับกระต่ายชุดนี้2 เดือนครึ่งนะครับสามารถกินหญ้าสดได้แล้วนะครับ เห็นไหมอันนี้จะเป็นหญ้าขนนะครับ อันนี้เป็นกระต่ายภูพาน2นะครับ อันนี้ภูพาน3นะครับ อันนี้ก็ภูพาน1นะครับเป็นหญ้าขนนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะจะเป็นหญ้าขนนะครับ กระต่ายก็กินนะครับหญ้าขน เห็นไหมครับ ส่วนตัวนั้นจะเป็นนิวซีแลนด์100นะครับ เอามาผสมกับกระต่ายดำภูพานดูนะครับ ตัวนี้จะมีอยู่3ชั้นนะครับ ให้หญ้าเนี่ยควรจะให้ตอนเช้าหรือตอนเย็นดีครับ ครับผมให้หญ้านี้นะครับ น้องแคนดี้ว่าต้องให้ตอนเย็นนะครับ จะกินดีนะครับผม แต่ที่นี่นะครับที่นี่จะให้ตอนเย็นนะครับประมาณบ่าย นะครับอันนี้จะเป็นชุดข้างบนนะครับ ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับจะเริ่มให้หญ้าสดนะครับ นะครับผม นะครับ อันนี้จะเป็นหญ้าขนในเขตหญ้าขนทั้งหมดนะครับ หญ้าขนเราก็ปลูกเองนะครับที่นี่นะครับ เห็นไหมครับกินอันนี้เป็นภูพาน1นะครับ นะฮะ ภูพาน1เหมือนกันนะครับ จะเป็นหญ้าขนหญ้าสดนะครับ อันนี้ให้ในโซนของพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหมครับ ตัวนี้จะโซนของพ่อแม่พันธุ์ อันนี้เป็นหญ้าขนนะครับ ให้สบายนะครับที่นี่นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ นั่งให้นะครับ <laughs> นั่งให้หญ้านะครับ ให้สบายนะครับ ไม่ต้องยืนนะครับ นี่จะเป็นชุดนิวซีแลนด์นะครับ เอามาผสมกับกระต่ายดำภูพานนะครับ แล้วก็ได้ลูกออกมานะครับ จะเป็นแบบไหนนะครับ เอามาทดลองดูนะครับ อันนี้ก็กินยากเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผม